นะครับในการพูดคุยเรื่องงบประมาณเนี่ยผมก็เข้าใจว่า มีหลายๆคนพูดถึงเรื่อง หนี้เหมือนกัน
ครับอ๋อหนี้สาธารณะ
นะใน หนี้สาธารณะนะครับผมคิดว่าถ้าอย่างนี้เราแบ่งออกเป็น3 ก้อนนะฮะ
อ้าว ครับ ได้ครับได้ครับ
ก้อนหนึ่งเรื่องหนี้สาธารณะ
ครับ
นะฮะก้อนหนึ่งก็อาจจะเป็นหนี้ของธุรกิจ
ครับ
นะครับแล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็จะเป็นหนี้ของครัวเรือนหรือประชาชน
โอเคครับ
ซึ่งจะมีส่วนหนึ่งเป็นหนี้นอกระบบ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นหนี้ในระบบเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปนะฮะเพราะส่วนของหนี้นอกระบบผมเข้าใจว่าท่านนายกเนี่ยได้มีแคมเปญใหม่
ครับ ครับ ครับ
เมื่อวันจันทร
วันจันทร์ที่ผ่านมา
์ที่ผ่านมาเอาเรื่องหนี้นอกระบบก่อน ผมฟังแล้วได้เกิดความสับสนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งงบประมาณรายจ่ายปี54เนี่ย
หนี้สาธารณะก่อน
<coughs> หนี้สาธารณะหนี้สาธารณะในงบประมาณรายจ่ายปี54ที่รัฐบาลตั้ง
ครับ
เป็นงบประมาณใช้คืนเงินกู้
ครับ
แล้วก็ใช้คืนเบี้ย เงินต้นด้วยเนี่ย
ครับ
ส่วนที่เป็นเงินกู้เนี่ยใช้คืนเงินต้นแค่ประมาณสัก 30,000 กว่าล้านถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็ที่ใช้คืนเป็นดอกเบี้ยแต่ละปีที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณเกือบ
ครับ ครับ
180,000 ล้านบาท
ครับ
คำถามที่คนถามก็คือว่าเอ๊ะ ทำไมรัฐบาลจ่ายดอกเยอะจัง
ครับ
ทำไมไม่ใช้ต้นเลย
ครับ
มันมีกฎเกณฑ์อะไรที่มันเกี่ยวข้องในงบประมาณรายจ่ายหรือเปล่า
คือ เอาตัวดอกเบี้ยที่เยอะก่อนนะครับหลายคนทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยดอกเบี้ยของเงินกู้ก้อนใหญ่ตรงนี้มาจากวิกฤตเศรษฐกิจ
ปี 40
รอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วคือปี 2540 ซึ่งระบบสถาบันการเงินทั้งหมดมีปัญหานะครับแล้วก็สุดท้ายในหนี้ตัวนี้ก็เข้ามาสู่การเป็นหนี้ของรัฐบาลนะครับ แล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทางกระทรวงคลังเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ ในการที่จะคอยดูอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับว่าตรงไหนเนี่ยจะสามารถที่จะปรับ โครงสร้างต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อจะนำไปสู่การบริหารหนี้ไม่ให้เป็นภาระมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นถ้ามีส่วนไหนนะครับที่สามารถที่จะชำระต้นเงินได้เร็วขึ้นมีประโยชน์สามารถทำได้สัญญาหรือ ตัวมูลหนี้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอนุญาตให้ทำได้เนี่ยเขาก็จะทำนะครับพร้อมๆกันไปเนี่ย
คล้ายๆกับว่าชำระก่อนกำหนด
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นก็จะทำตลอดเวลานะครับในการที่จะลดภาระตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ที่มาถกเถียงกันเนี่ยก็คือความคิดที่ว่าเอ๊ะหนี้ตรงนี้มาจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะรับกลับคืนไปได้ไหมอย่างไรนะครับก็เป็นที่ห่วงใยกันในเรื่องของ ใช้คำว่าคลังหลวงบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร
เพราะว่าเงินต้นที่เป็นยอดคงค้างอยู่เนี่ยยังไม่มีการชำระสะสางเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยมันก็จะต้องเกิดขึ้นแต่ละปีแต่ละปีไปครับ
ครับ ครับครับมันก็จะ ใช่ครับ ใช่ครับ ทีนี้ก็เมื่อพูดถึงตรงนี้ก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าคำว่าหนี้สาธารณะเนี่ย หลายคนก็มีความวิตกกังวลกันมากนะครับว่าเอ๊ะเกิดมาแล้วมีหนี้เท่าไหร่อะไรเนี่ยแค่เกิดขึ้นมาปั๊บรับหนี้ไปแล้วจะต้องใช้เงินกันเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ย
เอาหนี้สาธารณะเป็นตัวตั้งปั๊บเอาจำนวนประชากรหารว่ามีคนละหัวละ
ครับครับ
80,000 แสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
นี่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของการบริหารงบประมาณนะครับผมว่าไม่มีประเทศไหนในโลกที่ไม่มีหนี้สาธารณะนะครับเพราะว่า
ที่รัฐบาลไม่มีหนี้สาธารณะ
รัฐบาลเนี่ยจะมีบทบาทอยู่เรื่อยๆนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจบ้างนะฮะเวลาเศรษฐกิจตกต่ำรวมไปถึงการลงทุนของรัฐบาลเองนะฮะในโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางรถไฟนะฮะ ซึ่งอาจจะมีเอกชนเข้ามาร่วมบ้างแต่ว่ายังมีอีกหลายส่วนนะครับอย่างน้อยโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยรัฐบาลจะเป็นผู้ลงทุนไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นหนี้ตรงนี้จะเกิดขึ้น
ครับ
นะรัฐบาลทุกรัฐบาลจะมีหนี้ถามว่ารัฐบาลเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ก็ผมก็พูดมาตลอดแล้วรัฐบาลเนี่ยไม่มีเงินของตัวเองหรอกรัฐบาลก็เก็บจากประชาชนเก็บจากอะไร
ก็เป็นภาษี
จากภาษีอากร
ครับ
นะครับทีนี้ถามว่าหนี้สาธารณะเนี่ยถ้ามันมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันไปอันตรายตอนไหนนะครับหนึ่งก็คือบอกว่าถ้าหนี้มันเริ่มเพิ่มเร็วกว่ารายได้ของรัฐเนี่ยนะก็เหมือนกับตัวคนหรือเหมือนกับองค์กรนะในที่สุดก็เหมือนกับล้มละลายนะครับหรือ2เนี่ย
คือหามาเท่าไหร่ก็ใช้แต่หนี้ก็หมดละไม่มี
หามาเท่าไหร่
อย่างอื่นละ
ไม่ต้องเอาเงินมาใช้อย่างอื่นแล้วนะครับแล้วก็ไม่พอด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ซึ่งพอเกิดอย่างนั้นปั๊บเนี่ยหมายความว่าเจ้าหนี้เขาก็จะเริ่มมีปัญหากับเราเขาก็จะไม่ให้เรากู้เพิ่มไม่ให้อะไรต่างๆนะครับสองเนี่ยถ้าหากว่าหนี้สาธารณะเนี่ยมันเพิ่มขึ้น รวดเร็วนะครับจนกระทบกับความเชื่อมั่น นะฮะความเชื่อมั่นนี่ก็หมายความว่าอาจจะทำให้เจ้าหนี้นี่บอกอย่างนี้ประเทศนี้มันไม่น่าให้กู้แล้ว
หนี้ใหม่ไม่ให้กู้หนี้เก่าก็จะเรียบนิ่งขึ้น
นะครับ หรือว่าคิดดอกขึ้นหรือเรียกเงินกลับคืนเร็วขึ้นหรืออะไรต่างๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นปัญหานะทีนี้ผมก็ขอยืนยันนะครับหลายคนบอกโอ้รัฐบาลชุดนี้เข้ามากู้มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ที่จริงไม่ใช่หรอกครับ ไม่ใช่หรอกครับ ผมยกตัวอย่างว่าเดิมเนี่ยเราเจอวิกฤตที่ต้องถือว่าแรงที่สุด เราก็คิดว่าต้องกู้เยอะนะฮะเราก็บอกว่าประกาศว่าเราพร้อมจะกู้
ครับ
800,000 ความจริงถึงกู้ครบ 800,000 นะครับแล้วก็หนี้สาธารณะอาจจะขึ้นไปแตะเกือบจะ
60 ของ GDP
60% ของ GDP ผลิตภัณฑ์มวลรวมเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในระดับซึ่งสากลยอมรับได้นะครับแล้วก็เวลานี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยในที่สุดเนี่ยพอเศรษฐกิจฟื้นเร็วกว่าที่คิดเราก็บอก 400,000 หลังไม่กู้
อ่าฮะ
ลดมาครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็แถมที่เราบอกว่าต้องกู้มาชดเชยงบประมาณขาดดุล เดิมเนี่ยงบ ไม่ใช่ที่พูดกันในสภานะงบที่ใช้อยู่ขณะนี้
ปี53เนี่ย
จะขาดดุล 350,000 ล้าน นะครับแต่พอผ่านมาจะครบ 12 เดือนเนี่ยปรากฏว่าจัดเก็บรายได้เกินเป้าอาจจะขาดดุลไม่กี่หมื่นล้านหรือถ้าโชคดีจริงๆนะฮะอาจจะกลายเป็นงบประมาณสมดุลก็ได้
อันนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง ส้มหล่นได้เงินไปอีก 40,000 กว่าล้าน
นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องใหญ่ก็คือว่าฐานะในเรื่องของหนี้เนี่ย
ครับ
มันดีกว่าที่หลายคนคาดการเอาไว้นะครับในช่วงที่เกิดวิกฤตนะครับแล้วก็เสร็จสรรพขณะนี้เนี่ยก็บอกว่าหนี้สาธารณะเพิ่มจากประมาณ 37% มาเป็น
42 42 43%
42 43 44 ไม่น่าจะเกินตรงนี้มากนัก
ครับ
นะครับซึ่งใครที่อ่านข่าวเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยจะทราบ ประเทศในภูมิภาคอย่างขณะนี้ปวดหัวกันหมดของเขาขึ้นไปเกิน100ก็มี 80 70 60 นะครับและไม่มีประเทศไหนปีที่ผ่านมาไม่เพิ่มขึ้นสักประมาณ 10% ละครับ
ครับ
เพราะว่าทุกคนจำเป็นในการที่จะเข้าไป
ก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลใช้จ่ายเงิน
ครับ นั้นสิ่งที่ผมอยากจะย้ำก็คือว่ารัฐบาลได้ดูอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าหนี้ตรงนี้กำลังจะทำให้ประเทศล้มละลายหรือลูกหลานเราเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีโอ้โหต้องมาปวดหัวไม่มีปัญญาในการที่จะใช้หนี้ไม่มีกรณีอย่างนั้นนะเป็นเรื่องการบริหารปกติของรัฐบาล
ถ้า ครับ